สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเล็กนะครับ
สวัสดีครับพีครับ
สวัสดีครับโฟมครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 5 ธันวาคมครับผมนอกจากที่จะเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วในวันนี้ก็ยังได้มีโอกาสได้เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานณประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ก็มีความ ตื้นตันครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุในวันนี้โดยส่วนตัวก็มีความรู้สึกที่ ดีครับผมที่ในวันนี้ได้เดินทางมาเปรียบเสมือนการได้มาทำบุญครับผม
ก็รู้สึกเช่นกันครับ ก็คือ มีโอกาส ครั้งที่แล้วที่มีพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่สนามหลวงก็ไม่ได้มาครั้งนี้ก็เลยตั้งใจมาครับ ได้สักการะพระเขี้ยวแก้วด้วย